ขวัญเจ้าให้ด่วนมา
เอา
ให้อยู่เย็นเป็นสุข
อืมเพิ่ง
ความเจ็บจะได้
เจอวันนี้เหรอ
ความไข้
เจอที่นา
โพยภัย
ไปเมื่อเช้าเนี่ย
ไม่ไกล
ไปเมื่อเช้าเนี่ยเหรอ ไปนากับปู่เหรอ
ไปกับพ่อจ๋า เอ้ย ไปกับพ่อหัว
ไปกับพ่อหัว
คนฉลาดอยู่
แล้วไปจับยังไง
เอาขยะไปทิ้ง
ใช้ผู้เลี้ยง
ก็คือพ่อหัวเห็นมันบินไม่ได้ เหมือนนกตัวเป็นลูกนก
เออ
ใหญ่เพียงจอ
มันบินไม่ได้ ขนาดมันบินไปนิดนึงมันยังบินไม่ได้เลย ก็เลยว่ามันน่าจะบินออกนอกบ้านไปแล้ว แต่พอไปดู เอ้า มันยังอยู่ในบ้านอยู่เลย
เหรอ
มันอยู่ตามพุ่มๆ สวนๆ อะ
อืม
มันไม่ไปไหนหรอกข้างนั้นอะ มันบินไม่ได้ หนูว่าต้องเลี้ยงมันให้มันแข็งแรง
เออ ให้มัน
แล้วตอนโตค่อยๆ ปล่อย
ค่อยไปปล่อยเนาะ
นั่นแหละ หนูคิดอย่างนั้นแล้วแม่จ๋าก็ไม่ฟังเลยอะ
ให้มันแข็งแรงก่อน ใช่ไหม
มา
ค่อยเอาไปปล่อยเนาะ
เออ คือขวัญเจ้าสิปลูก ไปปลูกผู้จนเป็นฮากไถมาตามนี้วันนี้ ขวัญเจ้าปลูกไปเป็นปลูกผัก ไปปลูกหมากเป็นใบไถมามื้อนี้วันนี้ ขวัญเจ้าไปปลูกหัวสิงไคเขียวอ่อนไถมามื้อนี้วันนี้ มานำทางคนทอง มานำปองคนเขียว มากินข้าวหวานจานเจียมแท้ มากินข้าวต้มข้าวหวาน มาจะกินน้ำตาลน้ำอ้อย ยายเจ้าเอิ้นเจ้าจ้อย ขวัญเจ้าให้ด่วนมาแน่เด้อ อายุวันนั้นก็คำพลังกินข้าวผีไก่หัก เคี้ยวหมากผีไก่คาย ให้คืนมาได้ท้องเป่าเด้อ ให้เจ้าได้อายุมั่นยืน อยู่เย็นเป็นสุข สาธุ ให้ไปดีมาดี อย่าพบปัญหา อย่าพานอันฮ้าย
สาธุ